สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับช่องกิ๊ฟฟี่นะคะ วันนี้กิ๊ฟฟี่จะมารีวิวขนมจีนน้ำยาปลานะคะ อันนี้ชุดละ20 บาทนะคะ ซื้อได้ที่ บ้านป้าติ๋วนะคะ ที่บ้านสุพรรณนะคะ หน้าร้านป้าแมวนะคะ น้ำยาปลา ปลานิลหรือเปล่าคะชุดละ20 บาทนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะกันนะคะ อันนี้เราแกะแล้วนะคะ จะมีน้ำยานะคะ น้ำยาปลานะคะ ขนมจีนแล้วก็ผักลวกนะคะ ผักลวกนี่จะมีถั่วงอกถั่วฝักยาวมะระ แล้วก็พริกแห้งนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเทใส่ ภาชนะของเรานะคะ ชุดละ20 บาทนะคะ คุ้มค่ามาก อร่อยด้วย นี่ใส่น้ำยาลงไปเลยนะคะ เทน้ำยาลงไปเลย แล้วก็ใส่ผักลงไปเลยนะคะ ใส่ผักลงไปเลย ขนมจีนน้ำยาปลานิลนะคะ เดี๋ยวกิ๊ฟฟี่จะชิมก่อนนะคะ มีมะระมีอะไร เดี๋ยวขอถ่ายรูปแป๊บหนึ่งนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาคนนะคะ นี่นะคะ อร่อยมาก ลองไปซื้อมาชิมได้นะคะ ตอนเช้ามีขายที่หน้าร้านกิ๊ฟฟี่ด้วยนะคะ ตอนเช้า นี่ เดี๋ยวกิ๊ฟฟี่จะชิมนะคะ น้ำยาปลา อร่อย วันนี้ไม่ได้แต่งหน้าค่ะ วันนี้หน้าสด
มันอย่างนั้นอย่างลูกใจนะ ที่ไหนนั่นนั่นลูกกูกันมันอู้หนามันจะว่าลูกนะมันจะว่าน้องนะ ลูกน่ะ ที่ไหนนั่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 น นี่เอาที่อย่างนั้นบ่มีสตังค์บอกอย่างนั้นบ่ได้มีฟ้าวังของลูกนี่เป็นไรที่อันมันว่ะอันไหนก็เต็มก็มีบ่เต็มก็มี
อร่อยมาก
ลูกกูกัน
ชอบกินมากเลย
มันเร็วนะ มันเพราะว่ามันไปหาแมวตัวนี้มันที่โคกเนี่ยมาเร็วนี่มันเลยบอกให้อุ้มเนาะบอกให้อุ้มละแมวตัวนี้ที่โคกนะมาเร็วนี่ มันเล่นมันเจ็บ มันที่โคกมันเล่น
แวะไปซื้อได้นะคะ บ้านสุพรรณนะคะ บ้านป้าติ๋วนะคะ ชุดละ20ค่ะ หรือว่าตอนเช้าจะมาซื้อที่หน้าร้านกิ๊ฟฟี่ได้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องกิ๊ฟฟี่ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย